สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยผมก็จะมาทำการแจกสคริปต์ map Grow a Garden นั่นเองนะครับผมก็เป็นสคริปต์ของทางค่าย No Lag นั่นเองนะ No Lag Hub เวอร์ชัน1.0.5 นั่นเองนะอันนี้ก็จะเป็นทางด้านของหมวด Event นะครับผมมี Honey กับ Summer Event นั่นเองนะก็จะเป็น 2 ฟังก์ชันนี้เลยต่อไปก็ส่วนของหมวดฟาร์มก็จะมีฟาร์มทั่วๆไปเลยเหมือนสคริปต์อื่นๆนะครับผมก็สามารถปรับความเร็วอะไรต่างๆได้เลยนะแล้วก็มีการวางพืชวางอะไรเยอะแยะมากมายนะครับผมนี่เลยก็มีการเซตต่างๆเซตอีเวนต์ตัวใหม่ตัวนี้นะครับผมก็มีเยอะมากๆเลยนะแล้วก็มีตัวของ Altity ด้วยนะครับผมก็ลองมาเลื่อนดูกันได้เลยนะบอกเลยว่ามีเยอะมากๆนะครับผมแล้วก็มีการสัตว์เลี้ยงนั่นเองเนี่ยผมก็สามารถสุ่มหรือซื้อขายกันได้เลยนะก็ฟังก์ชันหลักๆก็จะมีประมาณนี้ตามที่เห็นเลยนะผมก็สำหรับใครอยากมาลองใช้ของทางค่าย No Lag ตัวนี้เนี่ยสามารถคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์นี้มาเอาสคริปต์กันได้เลยนะครับนี่เลยก็เปิด auto buy auto ต่างๆได้ปกติเลยนะครับผมนี่ก็มีทั้งหมดประมาณนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดสคริปต์ดีๆจากทางช่องเราด้วยนะครับ